น้องใหม่เจ้าของบทเพลงแฟนเก่ากับใจเสียงปรบมือดังๆ เอวันนี้มาร่วมคอนเสิร์ตกับพวกเรานะครับ ใส่เสื้อเช่นเดียวกับพวกเรานะครับพาแลงดอกหญ้านะครับปีที่สิบเอ็ดนะครับ เอฟ ซี เยอะนะครับปีนี้เป็นปีที่หาคิวน้องเวียงยากมากนะครับ ปรบมืออีกครั้งให้กับเวียงนฤมล อ่าเดี๋ยวให้น้องเวียงผูกข้อไม้ข้อมือให้กับพี่ต่ายครับนะครับ น่ารักมากวันนี้ทุกคนใส่เสื้อพาแลงดอกหญ้าปีที่สิบเอ็ดหมดเลยนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับน้องหนิงหนิงนะครับ คำพนางนะครับขออภัยนะฮะ อ๋อศิลปินบอลลูนใช่ไหมฮะศิลปินบอลลูนมายังฮะศิลปินบอลลูน พ่อใหญ่บอลลูนมานะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับพ่อใหญ่บอลลูนด้วยนะฮะมายังฮะ มีคนเรียกร้องนะฮะมีคนเรียกร้องเออนะครับ ตัวแทนแดนเซอร์นะครับของทีมไทย แดนนะครับของต่ายอรทัยนะครับขอเชิญ ผูกแขนให้พี่ต่ายด้วยนะครับ บอลด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญพักผ่อนก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวขอเชิญทีมแดนนะครับ ทุกคนแหวกทางส่งแขกด้วยนะฮะ ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พาลูกๆไปด้วยนะครับ ผู้ใหญ่แมนมากเลยนะฮะตอนนี้ ทีมแดนนะครับขอบคุณครับ
ถ่ายให้เราด้วยสิ
เรื่องอะไร
เอาปีใหม่แล้วหวะวันนี้ปีใหม่ มาคุ้มดีแต่ ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทยด้วยปี ปีใหม่อันนั้นพร้อมปีใหม่ไทยพร้อมวันเกิดพร้อมอารวม
ไปเร็วๆเข้าไป
ไปค่ะน้องป้าทูงามโพตาย
แยกไม่ออกเลยผม
ไปทางนี้เลยทางนี้เลย
ในยามเรานั่งข้างกัน อายบอกคนทางบ้านจะได้ เอางานทำงานเป็น เรายังน้อย โอ้ยพี่สาวไป
ลูกไส้อะไรลูกไส้
พอพอพอ เราจะมาร้องอะไรไม่ถูกตอนนี้ บอกแล้วฮะว่าอย่ามาล้อหมูกระทะหน้าห้างนะฮะ ครับ ไหนบ้างมวนบอ เฮ้อ เมื่อสักครู่เขาสาย hardcore นะเราจะมาเรียบๆนิ่งๆไม่ได้ <laughs> เราต้องไปฝึกแล้ว มันฝึกยากบ่เฟิร์น ฝึกยากบ่ บ่
ได้เลยค่ะ มันต้องบอกว่า รักทุกคนนะคะ
โอ้ยสุดยอดดีเลย
มันบ่แมนเลยล่ะจังซั่น
ฮะ มันต้องจังใด
เป็นยังไงบ้างฮะ
ลุง ลุงมาทำอะไรแถวนี้ลุงต้องนอนได้แล้วไหม
ว่าแมนเสียงเท่าเถ่าวะ
ฮะ
เสียงคือว่าสดใสเหรอวะ
เอา เอา ไม่ ปาด
เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบ
ขึ้นมาแรงแท้ผู้ใดไฟแห้ง
ไม่เหยียบ
ไผไฟแห้งไผไฟแห้ง พี่บอลบอก
พ่อพ่อใหญ่บอลครับพ่อใหญ่บอล
ฮะ ใครนะ
เอาเอาเบอร์แปดเบอร์เก้าไปเปลี่ยน
ครับผ ม
มันพักหรือว่าเมาก็เดียวเนี่ย
อันนี้พี่ตายนะพี่ตายแล้วก็สิว่าเป็นยังไงบ้างสนุกไหม
เอาเบอร์หกเบอร์แปดเบอร์เก้าไปเปลี่ยนให้พิธีกร
เป็นยังไงบ้างทุกคนสนุกไหม
แล้วติด เบอร์หกเบอร์เจ็ด
ขอเสียงหน่อย ขอบคุณครับ
โอ้ยเอาละ เอาละเอาละปีเป็นทั้งห้องมาตั้งยี่สิบเอ็ดปีกับว่าป่านนี้เด้ hardcore นี่แหม่พี่น้องยังสิเฮ็ดว่าเป็นน้ำเขาเด้ <laughs> สุดยอดสุดยอดเดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮา เปลี่ยนบรรยากาศวังหันนะ hardcore กันไปแล้วนะคะ
น้องต่ายครับเดี๋ยวขอขั้นจังหวะนิดหนึ่งนะพี่ต่ายออกค้อนเพราะฉะนั้น
จ้า
ซื่อสัตย์ตัวเอง อ่ะต่อไป คนชนะยกมือไว้เลยคนชนะยกมือไว้เลยคนแพ้เอามือลงอ่ะต่อไปพี่เวียงครับพี่เวียง ยันยิงยาวปากกระเป๋ายิง เหลือกี่คนเหลือกี่คนคนชนะยกมือขึ้นคนชนะยกมือขึ้นอ่ะต่อไปพี่หนิงหนิงครับพี่หนิงหนิงอ้าวเนินยิงยาวปากกระเป๋ายิง ขอนครับขอนขอน ขอนชนะอะไร อ่าอยู่ต่อกันอยู่ต่อยกมือขึ้นต่อไปพี่เฟิร์นนะพี่เฟิร์นหนึ่งสองสาม เหลือกี่คนเหลือกี่คนเหลือกี่คน ยืนขึ้นคนที่เหลือยืนขึ้น กี่คนอ่ะพี่ต่ายอีกรอบหนึ่งพี่ต่ายอีกรอบหนึ่ง อ้าว
หนึ่ง
สอง พี่ต่ายออกกระดาษ ใครแพ้ลงเลยแพ้ลงเลย
เปิดเอา
เหลือกี่คนเหลือกี่คน เหลือกี่คนนะฮะ
คีย์บอร์ดมีปัญหาด้วย
เสมอได้ครับเสมอยังยืนต่อครับ
ดูคีย์บอร์ดที่ stage box ข้างล่างนี้
อ่ะพี่เวียงครับพี่เวียง
สิบเจ็ดสิบแปดอะ
หนึ่งสอง
เสียบยัง
อ้าวหนึ่งสองสาม กระดาษ เหลือกี่คนเหลือกี่คน เหลือกี่คนยังเหลือครบเลยเหรอ
โอ
สิบเจ็ดสิบแปดเสีย้บยัง
อ่ะ
เอาต่อไปต่อไป
พี่หนิงหนิงอ่ะพี่หนิงหนิงครับพี่หนิงหนิงอ่ะหนึ่งสองสาม
นี่ แต่คนอีกคน
ยังไม่แพ้เลยเหรอ ทนมากเลยครับรุ่นนี้นะอ่ะพี่เฟิร์นครับ
โอ้ย เราจะเซ็นโปสเตอร์แบบใหม่นะทุกคน มันสีเส้นไหนวะล่ะจังหวะเราใจมันเนี่ย ขอปากกาเลยจ้า
ปากกาปากกา ทีมงานเอาปากกาไปไหน
โอ้ยปรับเงินปรับเงิน หัวใจค่าตัวแล้วมัน
ไม่ได้เจี๊ยบไม่ได้เจี๊ยบ ทีมงาน Happy birthday อีกรอบได้ไหมครับเขายังไม่ได้จุดเค้กครับเขายังไม่ได้จุดเทียนนะอาจารย์นะครับ ทีมงานเมาครับไม่ได้ครับขออภัยนะ อีกรอบหนึ่ง
ร้อง
ใจเย็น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 
Happy birthday Happy Happy birthday Happy birthday to you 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 Happy birthday to you เด้อเด้อดังเด้อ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 ดังเด้อเฮ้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  โอ้ยร้องเพลงขึ้นชี้กันอีกเพลงหนึ่งเหรอเด้อ แฮป แฮป แฮปแฮป อยู่ ขอบคุณค่ะ
อาจารย์คะอาจารย์คะอาจารย์คะ อาจารย์คะเบรกก่อนค่ะเบรกก่อนค่ะ อาจารย์คะขออนุญาตนะคะ อาจารย์บอย
ขอบคุณใหม่ใช่ไหมครับ
เป็นยังไงรอบบาทเลย
แล้วเรามาดูกันค่ะว่าใครขอบคุณแบบใหม่พัชรีได้สวยที่สุดนะคะในบรรดาสี่คนเอามา
ขอบ อ่าอ่า
ไปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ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 ค่ะน้องเวียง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 ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ต่ายพี่ต่ายขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะน้องนิ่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 งอ่ะ ขอบคุณค่ะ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 อ้าวเฟิร์นขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเงียบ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 ขอบคุณค่ะ
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะเราไม่ได้พูดนานมาก
อัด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 มาใจใช่ไหมไอเบียร์
คืออาจารย์ครับมานานมากแล้วยังไม่ได้จับไมค์เลย
อ่าอ่าอ่า
พี่บอลมานี่ พี่บอลอย่าเพิ่งไป
อ่าไอตัวนี่แหละตัวเด็ด
เจ้าสิไปใส่ ว่าไงพี่ต่ายลงลงไปค่ะพี่ต่ายขออนุญาตค่ะพี่พี่ต่ายลงไป เอาเอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับรางวัลกันนะคะบอบอยับยับลงบอค่ะบอ ยับลงมาข้างหลังเดี๋ยวหนูเอาขึ้นให้บอต้องห่วง อาจารย์เอาแบบเอาแบบเมื่อกี้นะคะ เอาพูดเดียวเลยพูดเดียว เอาเฟิร์นนะเฟิร์น
ว่าไงพี่
พี่ว่าไง
พี่เวียงมากินหมูกระทะไหม
ไม่ใช่พี่ว่าไง
ไม่ไม่พี่เวียงวันนี้วันนี้ วันนี้น้องแดนเซอร์
ไม่ใช่
น้องน้องแดนเซอร์เต้นให้พี่เวียงใช่ไหมเราสายวาไรตี้ใช่ไหม
พี่ว่าไง บอกหน่อย อะไรนี่
อะไร
ไม่เรามากินคนเดียวอะไรก่อน
ไม่ วันนี้คือนักร้องศิลปินวาไรตี้ค่ะ
เต้นไหมเราเต้นไหม
แดนเซอร์ เต้นไหมเต้นเต้นไหมเต้นอ่าเต้นเห็นไหมเวียงมีกำลังใจไหม
ไม่ใช่อย่าเพิ่ง
ไม่ใช่ อย่าอย่านอกประเด็น
เอา
เออ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ประเด็นตรงนี้
ประเด็นอะไรก่อน
มาทำอะไรตรงนี้ก่อน
หมูกระทะไปกินหมูกระทะกันค่ะ
มากินหมูกระทะคนเดียวไงเจ๊
พี่ไปเอาหมูกระทะตรงนั้นมา
เอา
ไปลักหมูกระทะจันบอยมาเลยมาไม่ผิด
ว่าแมนเมื่อกี้ไปยุทาเกาไปยุทาเกา
ถ้าเข้าแบบไหน
ทาแบบว่างหันเลย
ไปกินรวยลายรวยลายเอาเร็ว
หนูขอโทษหนูขอโทษ ขอโทษจริงๆ
เนี่ย
นี่ไงเขาเป็นแบบนี้หรอ
เนี่ยเป็นแบบเนี้ยพี่
นี่แหละครับ
หนูตามหาเขานานมาก
อะไรนะครับ
หนูตามหาเขานานมาก
ผู้ใด
แม่ไฟมันหมดแล้วเนาะ
เอาเหรอ
เออเขามาตามหาแบบว่าคนติดต่อศิลปินวาไรตี้หนูเต้นไหมหนูเป็นแดนเซอร์วาไรตี้ใช่ไหม
ใช่เป็นเดนเซอร์วาไรตี้
พอเมียไฟ
มั่วใช่ไหมมั่วแล้ว
ไฟหมูกระทะไม่มีแล้ว
แดนเซอร์วาไรตี้นะเนี่ย
อ๋อแม่แล้ว
เซอร์วาไรตี้
นักร้องสายวาไรตี้แล้วเราอ่ะโอ้โห
เราจะได้
จ้างได้นะคะจ้างได้นะคะถ่ายเลยคลิปอ่ะจ้างได้นักร้องวาไรตี้ค่ะเนี่ยแดนเซอร์เต็มเลยแดนเซอร์พร้อมเต้นให้เลย
ขายเลยชีวสัน
เอาวาไรตี้เต็มที่เลยนะพี่เวียง
บ่ผ่านบ่ผ่าน
เต้นแดนเซอร์พร้อมเต้นวาไรตี้เจ้าผู้เดียวเบิ่งมันเจ้าเบิ่งเอื่อยแล้ว
มันจะได้หลายๆแนวแหม ได้
บอแมนเจ้าเบิ่งเอื่อยแล้ว
ขอบคุณจริงๆที่รักกัน ขอบคุณที่เธอไม่มองข้ามบอกย้ำความรู้สึก จากใจ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักจะดีกับเธอ ขอให้เธอได้รู้ไว้ ฉันจะอยู่เป็นคนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ ยืนยันจากใจ คนของเธอ จะรักเธอตลอดไป ทั้งหัวใจ ฉันให้เธอ
เวียง
ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอ ผิดที่เธอมีใจให้ฉัน ผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของ เธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานเขาต้องเลิกกัน กับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครอง ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นมนุษย์กระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยเฝ้าตัวน้อยจึงลอยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงจบ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางจะย้อนให้กลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีความหมายอยู่กับรักที่เป็นดังความฝันลอยไปวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย ตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันลอยไปวันแตกสลายเมื่อสายลมหมด สุดท้ายก็ตกลงมาตาย บ่อยากจากไปไหน ในห้องเจ้าคนเดียว ขอเสียงหน่อยเร็ว คิดมาอุราช้ำใจ ผัวรักไม่เคยส่งเงิน รู้ข่าวปวดร้าวเหลือเกินไม่รู้ว่าเงินไม่มาถึงเมีย เมียเจ้าเก้ามองพ่อแม่น้องต้องเลยมีสุแรงสา แต่ที่ตกก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องในเสียก็ว่าจะเมียสาว สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียสาวไม่ได้ชั่วทุกคน ที่เขาชิงเรื่องผัวไม่กลับมา คอยตั้งตาไม่เห็นเขามาหาใจ จากถอยหลังแทบจะคลั่งไคล้กำลังเอาผัวของคนให้เมียน้อย พูดแล้วต่อ แล้วต่อแทบสิบ่ยังเหลือนี่คือหัวอกเมีย แม่นบ่มีใครหู ขอบคุณจ้า เฮ้เฮ้ ก็คือหัวอกผู้เป็นเมีย เรื่องในเสียก็ว่าจะเมียสาว สิ่งทำดีทำไมไม่มีใครรู้ เมียสาวไม่ได้ชั่วทุกคน พูดแล้วต่อ แล้วต่อแทบสิบ่ยังเหลือนี่คือหัวอกเมีย แม่นบ่มีใครหู ขอบคุณนะคะ เอา
สิแนวอ่อนเสียงกันวอนให้พวกกะว่าโอเค ไอ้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 ตาบัง พอสิงพอจะเข้าตัวเฮา ให้ว่าอายสุขใจพี่น้องพี่น้องทุกคืนนอนพี่น้องน้องกอดกันบอนพี่น้องน้องกอดกันบอน ใครส่งเสียงดังๆขอให้ได้แฟนสองคนเลย สิขอแล้วอายสิ ถ้าได้แฟนน้องแม่ คนให้ว่าอาย สิแนวอ่อนเสียงกันอ่อนให้ผู้กะว่าโอเค
มวนเด้มวนเด้ เกิดชาติหน้าให้ได้เป็นหมอลำอีกแน่เด้อ ผู้ใดมวนขอเสียงนะจ้า